โทษทีนะครับ มีการผิดพลาดสักนิดสักหน่อย เอาหลุดไม่รู้ ครับ วันนี้เราก็จะมาสอนทำแมป American Ninja Warrior กันนะครับ หรือ อีกชื่อหนึ่งนั่นก็คือเกมโหดท้านินจาก็จะมี หน้าตาแบบนี้นะครับ ทุกอย่างก็จะ perfect นะครับ อ่ะ ไปเริ่มที่จุดเริ่มต้นเลยนะครับ เราก็จะไปเริ่มที่จุดเริ่มต้น กันเลยนะครับ อย่างแรกก็ต้อง กระโดดสี่แท่งใช่ไหมครับ เฮ้อสองแท่งไม่ต้องสี่ นะครับ และต่อไป จม ไม่ทันได้เริ่ม นะครับ ก็จะเป็นแทนที่จะเป็นโหนเชือกใช่ไหมครับ เพราะในเกม Minecraft นี้ไม่สามารถโหนเชือกได้ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นซาลัมนะครับ โอ้โห เกือบตกแหลกอย่างรุนแรง เฮ้ยเจ้าผ่านอย่างฉลุยแล้วก็ สะพานหมุนใช่ไหมครับ ผมก็เปลี่ยนเป็นให้เป็นน้ำแข็ง มันจะได้ลื่นนะครับ ส่วนกำแพงแมงมุมก็ทำให้มันเหมือนจริงหน่อย ก็เขาพูดว่าแมงมุมเองนี่ อย่างนี้มันก็จะใช้เวลาหน่อยนะครับ กินเวลาไป1 นาทีเลย นะครับ นี่คือวิธีนะครับ ก็ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ถ้าเล่นน้ำถือว่าแพ้ปรับแพ้เลยนะครับ ผมก็กำลังจะเล่นน้ำแล้ว ไปเรื่อยๆ เย่แพ้ นะครับ โกงสักนิดสักหน่อย ต่อไปก็จะเป็นราวโหนใช่ไหมครับ มันก็ไม่สามารถโหนไอ้พวกแท่งอะไรได้ แล้วก็เลยใช้บันไดแทนเอ้ย อ้าวอย่างนี้ก็ถือว่าแพ้นะครับ เริ่มใหม่นะครับ เออ เฮ้ย แบบนี้นะครับ ก็ถือว่าแพ้ เอาใหม่อีกรอบนะครับ ผมแพ้สองรอบแล้วนะเนี่ย ถ้าเป็นรีวอลมันเบิกป่านนี้คงผ่านไปนานแล้ว ใช่ไหมครับ เฮ้ยเจ้าเอ้ยเจ้า รู้แล้วว่าทำไม เฮ้ยเจ้าเอ้ยเจ้าจะเล่นน้ำแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยมั่วหมดแล้วแรดนะครับแรดขอไปที่ด้วยนะครับขอไปด้วย
กำแพงช้างนะครับตรงนี้
โอ้ตอนนี้ก็ไปแล้วครับ กินเวลานะครับ2 นาทีนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ครับเพื่อบอกว่าเราทำด่านนี้สำเร็จแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปก็จะเป็นบันไดเซลมอน
หรือกำแพงพริก นั่นเอง
เราก็จะมาฝึกเทมโปลีนของเราก่อนนะครับ
อะไรไม่รู้ครับ
ใช่เทมโปลีน อ่ะฮะ ถ้าขอไปดีนะครับถ้าทางบ้านหนวกหูเกินไปนะครับ โอ้ปีนได้แล้วอ่าฮะนะครับไปแล้ว ต่อไปก็เป็นด่านห่วงสไลด์เอาดังนั้น ไปสักไกล ก็ไปทีละนิดนะครับ ในที่นี้ก็ที่จริงมันจะเป็นในที่ไต่ ไอ้นู้ไต่ลวดไต่ราวไปใช่ไหมครับ แทนที่จะเป็นอย่างนั้นผมก็ปรับแต่งให้เป็นน้ำเพราะมันกินเวลากว่าไต่ลวด เราก็ทำได้นะครับอ่าฮะ แล้วเราก็เป็นอเมริกันนินจาวอร์คนแรกนะครับ สำหรับตัวด่านก็จะเป็นหน้าต่างนี้นะครับ กินพื้นที่ไปหลายตารางเมตรเลย นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตามใจแล้วแต่จะตั้งชื่อเซฟว่าอะไรนะครับ จะตั้งชื่อว่าอเมริกันหรือว่าคนที่ชอบก็ได้นะครับ หน้าตาของแล้วก็ผมจะหยุดพูดสักแป๊บนะครับ เพื่อมาดูหน้าตาของตัวเซฟนะครับ จากบนฟ้า ถ้าทางบ้านเสียงดังเกินไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ให้ ดู แลดอีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างนี้นะครับ ครับ ที่สุดแล้วนะครับถ้าจะบอกถ้าจะคอมเมนต์ว่าให้ผมทำเขาโอริยาม่าด้วยนะครับ ผมก็ต้องดูใหม่อีกรอบนะครับ เพราะผม ไม่ค่อยได้ดูมาก ไม่ค่อยได้ดูเยอะ แต่ว่าดูเป็นประจำ ไม่ค่อยได้ดูเยอะ แต่ดูเป็นประจำ นะครับ และวันนี้ก็ ลาก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อ้าว เฮ้ย